หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาใช้ตัวต่อมานะคะก็คือตัวโฟมคลีนเซอร์นะคะตัวของโฟมคลีนเซอร์เนี่ยของเราเนี่ย เนื้อโฟมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแน่นนะคะเพราะว่าในขั้นตอนการผลิตเขาเนี่ยเขาหลังจากผสมส่วนผสมทุกอย่างแล้วเนี่ยเขาก็ทิ้งไว้ให้ตกตะกอนนะคะสามวันแล้วเขาค่อยดูดเข้ามาใส่ในโฟมเราเพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบนะคะกับโฟมยี่ห้ออื่นในท้องตลาดจะสังเกตว่าเวลาบีบออกมาใช้เนี่ยเราใช้ของ Atomy นิดเดียวเองนะคะแล้วก็ผสมน้ำนะคะทำ bubble จนเกิดฟองบางคนก็ถนัดใช้ตะข่ายนะคะหรือว่าไอตัวตีฟองอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เหมือนกันนะคะยิ่งจะรู้สึกเลยว่า ตัวโฟมของเราเนี่ยเนื้อละเอียดจริงๆนะคะอนุภาคของโฟมเราเนี่ยค่อนข้างเล็กมากนะคะทำให้สามารถทำความสะอาดบนผิวหน้าเราเนี่ยได้ลึกถึงรูขุมขนนะคะแล้วก็ส่วนผสมของเรานะคะยังมีส่วนผสมของเห็ดซางฮวางนะคะแล้วก็เห็ดถั่งเช่าซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดอาการแห้งตึงนะคะหลังจากล้างหน้า ลูกค้านะคะบางคนเนี่ยที่เขาเรียกอะไรมีผิวแห้งนะคะก็จะไม่ชอบใช้โฟมนะคะเพราะบอกว่าใช้โฟมแล้วเนี่ยล้างหน้าเนี่ยเรารู้สึกว่ามันแห้งมากมันแบบหน้ามันจะแบบแตกอย่างเงี้ยนะคะมันแบบแห้งจริงแต่ว่าพอใช้โฟมของเราบำรุงใบหน้าด้วยนะคะแล้วก็กลิ่นของโฟมเราเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นอ่อนๆนะคะ